เออ เป็นไงบ้างเจ้าต้นไม้ บังคับมัน ให้มันอยู่ในกรง นี่มาแต่งกิ่งมัน เฮ้ย ไม่ใช่แต่งกิ่ง ไม่มีกิ่ง มีแต่ใบ แต่งใบนะครับ เอื้อ ใบที่ไม่จำเป็นก็ตัดออก ส่วนอื่นจะได้โต นี่นะ ใบแก่ๆก็จะตัดออกเลย สังเกตนะว่ามันมีดอกแล้ว เห็นไหม มันเริ่ม ออกดอกแล้วเนี่ย และผมก็จะเก็บ ต้นที่ออกดอกไว้ จะไม่เด็ด ไปทำแกงกิน โอ้ใบนี้อย่างใหญ่ ดูดิ มันฝ่ามือเนี่ย ผักบุ้งเนี่ย และ ตัวนี้ก็ออกดอกแล้ว ก็เลยต้องเก็บไว้ เห็นไหม ดอกของมัน ดอกของผักบุ้ง มันยังไม่ มันยังไม่ออก มันยังไม่บาน มันตุ่มๆอยู่ แต่ใบมันใหญ่มาก ดูดิ ว้าใหญ่ป่ะ เราก็จะแต่งมัน เพื่อให้มัน เอาพลังงานที่ได้ไปเลี้ยงส่วนที่จำเป็นเท่านั้น ใบที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้ง หลายรุ่นแล้วไง ใบมันก็เริ่มไม่สวยแล้ว เฉาะ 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 อย่างใบนี้ผมก็จะตัดทิ้ง มันลาย แล้วมันก็ กินไม่ได้ ถามว่าทำไมต้องแต่ง ก็ มันจะได้ เอาพลังงานไป พลังงานแล้วเอาปุ๋ยที่เราใส่ ไปเลี้ยงส่วนที่มัน งอกมาใหม่อย่างนี้ เห็นไหม ที่มันงอกมาใหม่ ตรงนี้คือตรงที่เราตัด แล้วมันก็งอกตัวนี้มาใหม่ มันก็จะมาเลี้ยงตัวนี้ ตัวนี้ก็มันก็จะเอา อาหารที่ได้มาเลี้ยงตัวนี้ให้โต เราก็จะได้กิน ฉะนั้นใบที่ไม่จำเป็น เราก็ตัดทิ้ง อย่างไอ้ต้นนี้นะ มันเป็น หน่อที่งอกมานะ เห็นปะ มันเป็นหน่อที่งอกมาจาก เนี่ย ตัวแม่มันเนี่ย ตาย ตายละ มันยังไม่ตายหรอก มันยังเขียวอยู่ แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็งอกมาจากตัวนี้ ซึ่งเราก็จะเก็บไว้ อย่างใบแบบนี้ ผมก็จะตัดทิ้งเลยนะ เห็นไหม แบบเนี้ย ไม่จำเป็นแล้วเราก็ตัดทิ้งเลย ใบแบบนี้เราก็ตัดทิ้งเลย ผมไม่ได้ตัดทิ้งเปล่าๆนะ ผมตัดแล้วผมก็ทิ้งไว้ในแปลงนี่แหละ ให้มันเป็นปุ๋ย ให้ไอ้พวกต้นที่มันงอก ออกมาใหม่ เห็นไหมอย่างต้นเนี้ยอ้วนมาก เนี่ย แต่ต้นใหม่นะ งอกมา แตกมา หนึ่งต้น แล้วก็ ฝั่งนี้ก็แตกมาอีกตัวหนึ่ง ต้นนี้ก็เป็นต้นที่แตกใหม่เหมือนกัน จะสังเกตว่าผักบุ้งมัน ไม่ตาย มันไม่ตายง่ายๆ ตราบใดที่ข้อของมัน ยังอยู่ ก็คืออย่างเช่น สังเกตต้นนี้นะ เดี๋ยวไม่ค่อยชัด นี่คือข้อของมันตัน ปล้องของมันตัน ซึ่งมันมีข้ออยู่ตรงนี้ แล้วปล้องมันตันอยู่ น้ำก็จะเข้าไปไม่ได้ มันก็จะสามารถงอกต้นใหม่มาได้ ในส่วนนี้แล้วก็ส่วนอื่น แต่ถ้าเป็นในกรณีกรณีอย่างต้นนี้ ก็คือปล้องมัน ทะลุไปแล้ว คือ ปกติมันจะมีปล้องใช่ไหม อย่างเงี้ย ในหนึ่งข้อเนี่ยมันจะมี อะไรอ่ะ หนึ่งหนึ่งข้อเนี่ยมันจะตันอยู่ตรงนี้ ตันอยู่ตรงนี้ ตันอยู่ตรงนี้ น้ำมันเข้าไป มันก็ เฮ้ย เมื่อกี้มันมีเสียงรถ พอน้ำเข้าไปมันก็อาจจะเน่าได้ อย่างต้นนี้ เห็นไหม ก็คือ ปล้องมันทะลุแล้ว ทะลุแล้ว แล้วน้ำก็เข้าไป เพราะฉะนั้นตัวตัวนี้มันจะมีโอกาสเน่า เห็นไหมมีน้ำอยู่ มันก็จะมีโอกาสเน่านะครับ แต่มันจะไม่ตาย พูดมาก แต่เร็วๆ เชาะ ที่มันไม่จำเป็นก็ตัด ถ้าปลูกผักบุ้งชนิดนี้นะครับ คุณจะได้กินหลายรุ่น เพราะมันสามารถแตกหน่อ มาได้เรื่อยๆ ตราบใดที่คุณดูแลมันดีๆ ให้ปุ๋ยมันดีๆ มันก็จะแตกหน่อมาเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณก็รักษาหน่อตัวที่มันแตกมา ด้วย มันก็จะ อยู่นานๆนะครับ อย่างตัวนี้มันแตกได้หลายหน่อเลยนะครับ เห็นไหมหน่อเดิมคือตัวเดิมคือตัวเนี้ย แล้วตัวนี้คือต้นใหม่ หน่อใหม่ที่มันเกิดขึ้น ซึ่งมันก็ยังสวยงามอยู่นะครับ มันสามารถโตได้ โตได้อย่างอย่างต้นนี้เลย โตได้อย่างต้นนี้เลยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่เป็นแตกหน่อมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยมันยังมีหลายตัวเลยที่ มันยังมีหลายหน่อเลยที่พร้อมจะ พร้อมจะโต ถ้าเกิด ถ้าเกิดต้นนี้มันตาย มันจะมีอีกหลายตัวที่พร้อมจะโต เห็นไหม นี่มีอีกตัวหนึ่ง แล้วตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง ข้างล่างก็มีอีกตัวหนึ่ง พร้อมจะโตทุกเมื่อนะครับ ถ้า ตัวนี้ หน่อนี้มันถูกตัด ไปกินเมื่อไหร่ หน่อนี้ครับถูกตัดกินเมื่อไหร่ หน่อนี้ก็จะมาแทนที่ เพราะฉะนั้นถ้าปลูกผักบุ้งชนิดนี้ คุณก็จะได้กินหลายรุ่น คือกินจนกว่าจะเบื่อ ง่ายๆคือตอนนี้ผมก็เบื่อแล้ว แต่ก็ต้อง ดูแลมันไว้อะ เพราะว่า เดี๋ยว ไม่มีอะไรกิน ก็ต้องกินไอ้พวกนี้แหละ ยังยังดีกว่าไปซื้อกินข้างนอกนะครับ ถ้าซื้อกินข้างนอกคุณก็ต้องเสียตังค์อีก สามสิบบาท กินได้มื้อนึง แต่ ผักบุ้งผมซื้อเมล็ดมา สิบบาท ผมกินได้ทั้งเทอม <laughs> คุณว่าคุ้มปะล่ะ อันนี้นะ เมล็ดผักผักบุ้งผมซื้อมาแค่สิบบาทเอง มันกินได้นานมาก ถ้าดูแลมันดีมันก็อยู่กับเราตลอด มันก็มีคะน้าด้วยนะ มีคะน้าปลูกแซงขึ้นมาด้วย อันนี้ใบหยักๆนี่ผักอะไรไม่รู้ ส่วนนี้ก็หัวไชเท้า มีหัวไชเท้าด้วย อันนี้ก็เป็น ผัดมุ้ง บ้านผม บ้านบ้านผมก็ปลูกปลูกกัน รสชาติก็ออกจากขมๆนิดหน่อย เวลากิน กินเข้าไปมันก็จะหวาน นิดนึง เห็นไหมหัวไชเท้าในต้นอย่างใหญ่ ดู ใส่ปุ๋ยให้ด้วย ใหญ่ขนาดนี้ แล้วคือนิ้วโป้ง แต่ต้นอันนี้ก็ สวยอยู่นะ ใหญ่อยู่นะ อย่างคะน้านี่ใบใหญ่นะ แมงไม่กิน ไม่มีแมงกินเลย ลำต้นก็ใหญ่อยู่ อืม ใหญ่ปะ ไม่ แต่งต่อ เฮ้ย ช็อต ช็อต มันก็มีหญ้า ต้นนี้ ต้นมันเล็ก อย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าเกิด หน่อที่แตกมาถ้าเราดูแลดีๆมันก็สามารถแตกหน่อได้อย่างต้นนี้ ก็คือ ต้นเดิมมันอยู่ตรงนี้ ตัวแม่มันเนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นไหมแป๊บหนึ่ง ยามบัง เนี่ย อันนี้คือต้นเดิมมันนะอยู่ตรงนี้เลย แล้วผมก็ตัดมันไปกิน แล้วมันก็แตกต้นใหม่มาถึงตรงนี้ แล้ว เนี่ยต้นเดิมมันเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยเห็นไหม ใช่ต้นเดิมเปล่าไม่รู้ เนี่ย แล้วมันก็แตกมานี่หน่อหนึ่ง มันก็แตกมาตรงนี้หน่อหนึ่งผมก็ตัดตรงนี้ไปกิน มันก็แตกมาข้างบน เนี่ยมันถึงตรงนี้มันก็แตกตัวหนึ่ง แตกตัวหนึ่งมา แล้วถึงตรงนี้มันก็แตกอีก ตัวหนึ่ง เนี่ยมันแตกหลายตัวเลย แล้วสังเกตดูมันมีรากอีกด้วย แล้วถ้าเราเอาดินมากลบตรงนี้มันก็จะ เป็นเหมือนเสมือนกับต้นใหม่เลยแหละ ถ้าเอาดินมากลบมันก็จะ โตต่อไป ก็ดูแลมันต่อ มันก็จะ อยู่กับเรานานๆ กินนานๆ ผมก็ไม่รู้นะ ผักผักบุ้งชนิดนี้ เขาปลูกในน้ำใช่ปะ มันเป็นผักบุ้ง น้ำใช่ปะ แต่ผมก็มาปลูก บนดินนะ ก็ได้เหมือนกัน มันก็ไม่ไม่ค่อยต้องการ น้ำเท่าไหร่หรอก แต่เราก็ต้องให้น้ำมันเยอะๆเหมือนกัน มันแข็งแรงนะ ทนต่อ ทนต่อแดดด้วย มัดมันไว้ เพื่อไม่ให้มันล้ม ทำไมนั่นเหรอ เพราะว่าผมเพิ่งปลูก ผักใหม่ไว้ตรงนี้ มีคะน้าแล้วก็มีผัดมง อุ้ยใบแก่แล้ว ตัดทิ้งตัดทิ้ง ไม่มีประโยชน์ เออต้นตะไคร้ สงสัยต้องตัดใบตะไคร้ทิ้งแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จะบังแสง บังแดด ไม่ให้ต้นอื่นได้รับแสงแดดแสงแดด เพราะฉะนั้นผมก็จะตัด ตัดใบอย่างเดียว ใบมันก็สามารถงอกมา งอกใหม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียดายครับ ตัดเลย เรียบร้อยนะครับ ทรงใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม ตัดใบทิ้งหมดแล้ว เพื่อไม่ให้มันบังแสงแดดให้กับไอ้ คะน้าแล้วก็ หัวไชเท้า แล้วก็ผัก ต้นเล็ก ตรงนั้นแหละที่มันกำลัง ที่มันกำลังจะจะงอก ปลูกได้สองวันละ เดี๋ยวมันก็งอก แต่ตอนนี้ผมต้อง แต่งกิ่งให้ เสร็จก่อน เนี่ย อย่างต้นนี้มันเล็กเกิน ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้นะ มันเป็นภาระ ดูดอาหารต้นอื่นเปล่าๆก็ ตัดทิ้ง มันเล็กเกิน ตัดทิ้ง มีตั้งเยอะ ไม่เสียดาย อย่าง ต้นนี้นะผม ผมจะตัดมัน เพื่อให้มันงอกตัวใหม่ ออกมานะ มันจะงอกมาแถวๆนี้ แถวเนี้ย โอเค ภารกิจ แต่งกิ่ง ต้นผักบุ้งก็เรียบร้อย สังเกตนะครับว่าใบที่ผม ตัดแต่งเนี่ยผมก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ ทิ้งไว้ในแปลงนี่แหละ ให้มัน ย่อยสลายแล้วก็เป็นปุ๋ยให้พวกนี้ ให้พวกต้นนี้ กิน ดูดี แตกมาเยอะแล้วเนี่ย อืม ดูแลมันดีๆมันก็ เราก็จะได้กิน ต้นตะไคร้ผมก็ตัดทิ้งแล้ว ตัดใบทิ้ง ฝั่งนี้ก็มีหัวไชเท้าอยู่ด้วย ตัวนี้หัวไชเท้า ตัวนี้ก็หัวไชเท้า ตัวนี้เป็นคะน้า อันนี้ก็ ตำลึง ตำลึงมีอยู่กับต้นต้นเดียวนะ มันมีต้นเดียว ดูแลมันดีๆ มันก็อยู่ให้เรากินได้ มีต้นเดียวแต่ว่ามัน ต้นเดียวจริงๆ แต่ว่า ตำลึงมันก็ สามารถแตกหน่อได้ใช่ปะ แตกต้นใหม่ได้มันก็เลย มี เป็นหลายเถาวัลย์ หลายเถา เขาเรียกอย่างนี้ปะ เออ และตอนนี้ ผมก็เก็บมันไปกินแล้ว มันก็เลย ร่อยหรอไง ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมมันไม่มีใบ อ๋อ ผมก็ เก็บใบแก่ๆมันทิ้งไง เพื่อมันจะได้เอา สารอาหารไปเลี้ยง ยอดอ่อนที่ เพิ่งแตกใหม่ แล้วผมจะได้กิน สัปดาห์หนึ่งผมก็จะเก็บกินนะครับ ดู ยอดใหม่มันก็เกิดขึ้นแล้ว เห็นไหม ยอดใหม่ มันก็ยอดใหม่ แต่ปัญหาคือมีมด มดชอบมาแย่งกิน หรือว่าผมแย่งมดกิน อันนี้ก็มะระนะครับ เขาเรียกมะระอะไร มะระพริกขี้หนูปะ มะระขี้หนูปะ ซึ่งอาทิตย์หนึ่งผมก็จะเก็บ เก็บกินนะครับ มันเป็น มันมีอยู่ต้นเดียวเหมือนกัน เหมือนกับไอ้ต้นตำลึงเลย ผมก็จะให้มันเลื้อยมา เลื้อยมาอยู่ด้วยกัน อันนี้เป็นเส้น เส้นลวดนะ ผมมัดเส้นลวดไว้ให้มันเลื้อย จากเสาไฟ มาเสาไฟตัวนี้ ไม่ใช่เสาไฟ เสาปูน เออ เรา มันก็เลื้อยขึ้น อาทิตย์หนึ่ง เก็บกินใบครั้งหนึ่ง กินยอดครั้งหนึ่ง อันเนี้ย เดี๋ยวนะ รู้สึกว่า ไอ้ ไอ้ผมปลูกไว้นะ ทิ้ง ทิ้งไว้ เขาเรียกอะไรอะ มะระหวานปะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ลืมชื่อ ลืมชื่อ ผมลืมชื่อนะ ผม พอดีมีน้องคนหนึ่งให้มา กิน แต่ว่าผมกินไม่หมด ผมก็เลย ทิ้งไว้ตรงนี้ เผื่อมันจะงอก คุณเชื่อไหมว่ามันงอก ลบ ผมให้ดู ว่ามันมีรากแล้วนะ เห็นไหม เนี่ย มี มี มีรากแล้ว เดี๋ยวมันก็ งอก ปกไว้ ปกไว้ เดี๋ยวมันก็ จะแตก แตกใบมา ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มีสองลูกนะ อีกลูกหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็ฟักทอง มีฟักทองด้วย สองต้น ขยันใส่ปุ๋ยให้มัน เดี๋ยวมันก็โต เดี๋ยวเราก็ได้กิน โอเค พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ก็มีอยู่แค่นี้แหละ
ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ